สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่องน้ำขมิ้นชัน สมุนไพรไทยเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นม.3/8 สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงสุภาพรนามนัย 2. เด็กหญิงจงกลนีวรรณสุด 3. เด็กชายเกียรติพลน้ำมนดี 4. เด็กชายพัสราจิตเลิศ 5. เด็กชายพงศกรยางคำ 6. เด็กชายปฏิภาณสิงห์ขนอง และ 7. ดิฉันเด็กหญิงเสรักลานอกค่ะ
ก่อนในการทำ
มีดังนี้ 1. ช้อน 2. กระชอน 3. มีด 4. เฉียง 5. ครกหินสากหิน 6. กระมัง <laughs> 7. กระด้ง และที่ขาดไม่ได้คือขมิ้นค่ะ วิธีในการทำขมิ้นชันคือ 1. นำขมิ้นชันไปปอกเปลือกแล้วล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นำขมิ้นมาหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ
ขั้นตอนที่3นำขมิ้นที่ฝานแล้วมาผึ่งแดดไว้
เมื่อนำขมิ้นมาผึ่งแดดประมาณ2-3 วันจะได้ลักษณะนี้
ขั้นตอนที่ 5 คือนำขมิ้นที่แห้งแล้วนำมาบด ตำให้ละเอียด ด้วยครกหิน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงนำครกหิน เพราะครกหินจะบดได้ละเอียดกว่าครกธรรมดา สุดท้ายคือ
กูที่บ้านที่โคตรเลยล่ะอัดเลย
นำขมิ้นที่บดแล้วมาร่อนให้ได้แต่ผงละเอียด
สี่มันเอาเกม นี่ครับอยู่บ่
คุณโทรมา
เจ๊ นี่ครับอยู่บ่
ครับ เข้าเวรโลกัน
โอ้จังเห็นไม่เสีย
ขมิ้นชันมีดังนี้ 1. ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร 2. ช่วย ทำให้ไขมันเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อ และข้อ 3 ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังมีวิตามิน A C E
วิธีรับประทาน ผงขมิ้นชันใช้ปรุงอาหารและยังสามารถชงเป็นน้ำดื่มได้
สำหรับกลุ่มดิฉันก็ขอจบการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ และต้องขอขอบพระคุณคุณครูยงจิตเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนพวกเราขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ